มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจตนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องภาพวาดในโอ้โหดุเหรอเรามาดูเคสกันนะครับว่าเก้าเคสที่ควรรู้ในห้องฉุกเฉินจากภาพวาดเนี่ยมีอะไรนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเสียงชัดเจนดีนะครับมาดูรูปภาพกันนะครับอย่างรูปแรกใบนี้ขออนุญาตปิดคอมเมนต์สักนิดนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับโอเคครับผมทีนี้มาดูเรื่องรูปภาพนะครับวันนี้มีเคสที่เล่าให้ฟังอย่างรูปนี้ผมว่ารูปหมานะครับก็จริงจะคุยเรื่องของทำไมคนเราต้องปั๊มหัวใจนะครับแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับมาดูรูปที่ผมวาดนะครับจริงๆก็ตั้งใจว่าจะทำหนังสือครับหนังสือเรื่องห้าสิบเคสในห้องฉุกเฉินที่เราควรรู้นะครับมาดูรูปแรกกันนะครับอันนี้รูปนี้เป็นรูปของที่ผมวาดไว้นะครับหลายท่านก็คงเห็นในเพจนะครับแล้วก็เห็นในคอมเมนต์ในโพสต์ด้วยวันนี้ตัวนี้เขาชื่อซาบีซาบีโอ้ยหงุดหงิดนะซาบีไม่ยอมให้จับอันนี้นะครับในรูปนี้ก็จะเห็นว่าเป็นมือที่มีปลาตัวนี้ครับปลาตัวนี้เขาชื่อว่าปลากดปรากฏปรากฏว่าเป็นปลา มันเป็นเป็นชื่อปลาอย่างหนึ่งนะครับเห็นมือไหมครับว่ามันโดนแทงเนี่ยครีบของปลาแทงเข้าไปในมือครับก็เป็นเคสแรกมั้งครับที่เขียนในหนังสือนะครับหนังสือก็อีกสักประมาณมีนามั้งครับน่าจะเสร็จได้กว่าจะถึงห้าสิบรูปตอนนี้ก็วาดไปได้ประมาณสักเก้ารูปนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับรูปนี้จะให้ดูว่าปลามันแทงที่มือครับภาพนี้ก็ได้รูปมาจากอาจารย์อิ่มนะครับส่งภาพมาให้ผมวาดคือครีบปลาที่มือมีสิ่งที่เราต้องรู้นะครับมันจะมีเชื้อแบคทีเรียบางตัวเนี่ยสมัยก่อนเรียกว่าแบคทีเรียกินเนื้อคนนะครับมันอาจจะทำให้มีหนองเกิดขึ้นได้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้ซึ่งก็จะมีคนอาจารย์บีมาช่วยเขียนบทความนะครับอ๋อซึ่งหลายคนก็หลายท่านก็ได้อ่านมาแล้วใช่ไหมครับในบทความลองดูในเพจของผมนะครับเพจห้องฉุกเฉินต้องรู้เวลาที่ครีบปลาทิ่มครับตรงตัวปลาเนี่ยมันจะมีเชื้อแบคทีเรียบางอย่างที่ทำให้เกิดหนองได้อย่างทิ่มเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องมาห้องฉุกเฉินก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับคือไม่ใช่แค่ว่าทิ่มเสร็จเราก็ดึงครีบปลาออกแค่นั้นก็อาจจะไม่พอนะครับต้องมีการเปิดแผลแล้วก็ล้างให้ถึงก้นแผลเพราะว่าหลายครั้งนะครับพอเราทำแผลไม่สะอาดเนี่ยก็อาจจะเกิดโพรงหนองข้างล่างได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับครีบมันทิ่มเข้าไปแล้วก็ข้างในเป็นโพรงใช่ไหมเวลาครีบมันทิ่มอ่ะข้างในก็จะเป็นโพรงแผลถ้าเราว่าถ้าเกิดว่าเราล้างแผลไม่สะอาดนะครับก็จะเกิดหนองอยู่ข้างในแต่ปรากฏว่าปากแผลมันปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นหนองขังพวกนี้นะครับแล้วก็ควรจะเลือกยาฆ่าเชื้อที่เหมาะสมด้วยนะครับเพื่อที่จะครอบคลุมเชื้อได้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปใบแรกนะครับเป็นเรื่องของครีบปลาที่ทิ่มมือมาดูรูปถัดมานะครับรูปพวกนี้ก็อีกสักไม่กี่เดือนก็คงไปอยู่ในหนังสือนะครับ รายละเอียดก็อยู่ในเพจนะครับผมอาจารย์บีช่วยกันเขียนบทความนะครับก็ได้ไปสัก สี่ห้า หน้าได้มั้งครับรูปที่สองนะครับรูปนี้จะมีมีลูกเพจส่งมานะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีเคสน่าสนใจก็ส่งมาให้ผมวาดได้นะครับมาทำอยู่ในหนังสือของห้าสิบเคสสมุดภาพฉุกเฉินนะครับอย่างรูปนี้นะครับก็คือจะมีหลอดทดลองอยู่สามหลอดนะครับจะเห็นว่าหลอดตรงกลางเนี่ยสองหลอดมีลักษณะสีเหลืองใช่ไหมครับสีเหลืองนี่ก็คือไขมันนะครับไขมันที่ลอยอยู่ในเลือดจะมีเคสที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นเคสคนไข้ที่เป็นตับอ่อนอักเสบครับตัวตับอ่อนเนี่ยมีหน้าที่ในการปล่อยเอนไซม์มาย่อยไขมันใช่ไหมครับมีวันดีคืนดีนะบางทีตับอ่อนมันอักเสบรุนแรงครับก็อาจจะทำให้ไขมันสูงมากทำให้เวลาที่เจาะเลือดออกมาเนี่ยตั้งทิ้งไว้ไม่นานก็เป็นเห็นเลือดแยกออกมาเป็นชั้นๆนะครับหรือว่าในทางกลับกันนะครับคนไข้บางคนเป็นเป็นไขมันในเลือดสูงอย่างเช่นเป็นอย่างบางคนดื่มจัดนะครับแล้วก็เป็นพวก hypertriglyceride คือไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงมากสูงเป็นพันนะครับคือไขมันเนี่ยลอยล่องอยู่ในกระแสเลือดแบบนี้ครับแล้วก็ทำให้คนไข้มาด้วยอาการตับอักเสบตามมาเพราะว่าตัวไขมันที่สูงเนี่ยทำให้ตับอักเสบตับอ่อนนะครับโทษทีผมใช้คำพูดผิดตับอ่อนอักเสบได้คนไข้ก็จะมาด้วยอาการจุกท้องตรงลิ้นปี่ครับ เวลาที่เจาะเลือดเนี่ยก็จะเห็นว่าไขมันมันขึ้นลอยขึ้นมาจากเลือดแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องปั่นนะครับลักษณะนี้ก็สวยงามนะครับเป็นเคสที่สองนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมเนื้อหาอะไรเลยครับ ก็คิดว่าน่าจะทำต้องน่าจะทำไลฟ์เรื่องรูปภาพเพื่ออาจจะมีใครอยากเห็นรูปจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่สามของวันนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นรูปของเอ่อ เป็นอยู่ในคำถามที่ถามไปเมื่อเมื่อเช้าใช่ไหมครับถามว่ารูปนี้เป็น stroke ไหมครับเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกหรือเปล่าหรือว่าเป็น Bell's palsy หรือว่าเป็น Ramsay Hunt นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีบทความต่อมาในหนังสือนะครับครั้งหน้าก็ติดตามได้เดี๋ยวก็คงมีบทความอยู่ในเพจนะครับรูปนี้จะเห็นว่าตอนที่วาดเนี่ยก็เป็นคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีมือของคุณหมอที่ดึงเปลือกตารูปนี้เราพยายามจะให้จะสื่อว่า ให้คนไข้ลองหยีตาใช่ไหมครับ ขยิบตาอย่างข้างนี้ข้างนี้ก็คือข้าง ข้างอะไรเอ่ยข้างขวาของผมใช่ไหมครับเนี่ยใบหน้าด้านนี้ครับจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยสามารถหลับตาได้แล้วก็เขาสามารถแสยะยิ้มได้เห็นไหมครับแสยะยิ้มได้แต่ว่าด้านนี้ก็คือด้านซ้ายของคนไข้เนี่ยจะเห็นว่ามุมปากมันตกแล้วก็เราพยายามให้เขาหลับตาแต่ว่าเขาหลับไม่ได้เห็นไหมครับเราพยายามให้เขาหลับตาหลับตาหยีปรากฏว่าคุณหมอก็ยังคงแหกตาเขาได้อยู่ก็เป็นเพราะว่าใบหน้าด้านนี้ครับด้านซ้ายเนี่ยมีการเป็นอัมพาตเป็น facial palsy facial ก็คือใบหน้าแล้วก็ palsy คืออ่อนแรงจะเห็นว่าใบหน้าด้านซ้ายนี่มันอ่อนแรงไปทั้งทั้งด้านเลยครับทั้งทั้งด้านบนลูกตาแล้วก็ที่เปลือกตานะครับแล้วก็ที่ตรงริมฝีปากด้วยเห็นว่ามุมปากมันตกพยายามมองให้ตกนะครับ <laughs> ผมก็วาดให้ตกที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว แล้วก็ส่วนอันนี้คนไข้ยังขยิบตาแล้วก็ยังแสยะยิ้มได้อยู่ ลักษณะนี้นะครับ ประวัติพบบ่อยที่ห้องฉุกเฉินอย่างเช่นแบบตื่นเช้ามาแล้วหน้าเบี้ยวไปข้างหนึ่งเราก็ต้องแยกให้ได้นะครับว่าที่หน้าเบี้ยวเนี่ยปากเบี้ยวเนี่ยเป็นลักษณะของเส้นเลือดสมองตีบหรือเปล่าหรือเส้นเลือดสมองแตกหรือว่าเป็นการติดเชื้อที่เป็น Bell's palsy นะครับแต่สำหรับในระดับประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องแยกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์เป็นแบบเอ่อเป็นการวินิจฉัยเป็นองค์ความรู้ครับสำหรับประชาชนนะครับตื่นขึ้นมามีปากเบี้ยวเงี้ยครับไม่ต้องคิดเลยว่าจะเป็นไวรัสหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตให้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามาเร็วเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเป็นเส้นเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะครับคุณหมอก็อาจจะให้ยาอะไร ยาสลายตัวก้อนลิ่มเลือดก็ได้นะครับ สำหรับองค์ความรู้ของการแพทย์นะครับก็จะเห็นว่าลักษณะแบบนี้ครับใบหน้าคนเราเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทมาเลี้ยงนะครับใบหน้าตัวส่วนนี้จะมีเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดนะครับมาเลี้ยงส่วนด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเลี้ยงตรงนี้ครับทีนี้ก็ถ้าหากว่าอย่างคนนี้ครับคนนี้จริงสรุปว่าเป็น Bell's palsy นะครับเป็นการติดเชื้อเป็นการอักเสบของเส้นประสาทหูคู่ที่เจ็ดตรงใบหน้าเขาอะคือเส้นประสาทมันออกมาเลี้ยงใบหน้าพอมันมีการอักเสบก็ทำให้ใบหน้ามันอ่อนแรงครับคนไข้ก็เลยหลับตาไม่ได้แล้วก็มุมปากตกนะครับแต่ว่าอีกโรคหนึ่งก็คือเส้นเลือดสมองตีบครับหรือว่าเป็นอัมพาตเส้นเลือดสมองแตกหรือตีบหรือที่เรียกว่าสโตรกครับคนไข้ก็จะมาด้วยอาการอ่อนแรงของริมฝีปากอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับส่วนของของลูกของเปลือกตาข้างบนนะครับก็มีศัพท์ทางการแพทย์นะครับเขาเรียกว่า upper motor neuron แล้วก็ lower motor neuron upper ก็หมายถึงว่ากลุ่มเส้นประสาทเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับก็คือถ้ามันอยู่ตรงสมองเนี่ยสมองด้านบนเนี่ยก็ฝั่งตรงข้ามนะครับถ้ามีเส้นเลือดตีบหรือแตกเป็นต้นเนี่ยก็จะทำให้ upper นะครับก็ทำให้ตรงส่วนของมุมปากตกอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น lower เนี่ยคือเส้นประสาทที่ออกมาแล้วคู่ที่เจ็ดเนี่ยถ้าหากว่ามีการอักเสบหรือว่าติดเชื้อก็จะทำให้ใบหน้าทั้งซีกเนี่ยเบี้ยวไปเลยนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมถามก็คือเรื่องของ Ramsay Hunt นะครับ Ramsay Hunt ก็เป็นการติดเชื้องูสวัดตรงหูครับก็ทำให้ใบหน้ามีการอ่อนแรงได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ติดตามเนื้อหาที่อาจารย์บีจะเขียนนะครับ อาจจะอธิบายได้ละเอียดกับผมนะครับมาดูรูปที่สามใช่ไหมครับรูปที่สามก็คือ น่าจะเป็นรูปใบนี้ อันนี้หลายท่านเหมือนจะชอบรูปนี้นะครับ รูปนี้ก็เป็นเด็ก <laughs> ผมว่ายังว่าให้เป็นเด็กทำไมดูเกก็คือคนไข้ฉีดยามาห้องฉุกเฉินมาด้วยท้องเสียครับอาเจียนคลื่นไส้แล้วก็คุณหมอก็ฉีดยาให้นะครับเป็นยาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมโทรโคพรามายขออนุญาตไม่พูดชื่อการค้านะครับหลายๆท่านก็คงรู้ว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว P นะครับพลาสักอย่างเนี่ยเมโทรโคพรามายนะครับหลังจากฉีดยาแก้อาเจียนตัวนี้ปรากฏว่าคนไข้ก็มีอาการตัวเกร็งแข็งเลยครับเวลาที่ตัวเกร็งแข็งเราก็ต้องมั่นใจว่าเขาไม่ได้ชักใช่ไหมครับคนที่ชักก็มีอาการเกร็งเหมือนกันกระตุกได้แต่ว่าคนที่ชักเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีสติใช่ไหมครับเป็นเหมือนลมบ้าหมูครับก็จะไม่มีสติแต่ว่าคนไข้คนนี้หลังจากฉีดยาเมโทรโคพรามายแก้อาเจียนคนไข้ก็ยังมีสติอยู่แต่ว่าลิ้นเนี่ยครับปากแล้วก็มีมือแข็งตาแข็งเนี่ยครับลักษณะนี้ก็เรียกว่าเป็น อี พี เอส นะครับ Extra Pyramidal Side Effect เป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากการฉีดยาเมโทรโคลพราไมด์นะครับ การรักษาก็ฉีดฉีดยาที่ต้านฤทธิ์มันนะครับ เบนาดิลหรือไม่ก็ฉีดพวกไมดาโซแลม คนไข้ก็จะดีขึ้นนะครับ เคสนี้พบบ่อยในเด็กนะครับ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยรูปภาพเนี่ยผมว่าดูดูแก่ไปนิดนึงครับ แล้วก็ไปปรึกษาอาจารย์ท่านหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาแก้อาเจียนนะครับ พวกเมโทรโคลพราไมด์ที่มีชื่อขึ้นต้นว่าพราสักอย่างเนี่ยครับ ขออนุญาตไม่พูดชื่อการค้านะครับ ยาตัวนี้ต้องระวังในการใช้ในเด็กครับ เพราะว่าในเด็กเนี่ยส่วนของเยื่อหุ้มสมองหรือว่า blood brain barrier เนี่ยเยื่อหุ้มสมองยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ บางทียาเข้าไปในสมองเยอะเกินนะครับ ก็ทำให้เด็กตัวแข็งได้ ดังนั้นถ้าหากว่าเราเจอคนไข้เด็กๆนะครับ การฉีดยาเมโทรโคลพราไมด์ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ หรือไม่ก็ถ้าฉีดแล้วก็ต้องเฝ้าระวัง ส่วนคนไข้ที่เป็นผู้ใหญ่แบบแก่แล้วไงครับ ส่วนใหญ่ก็เยื่อหุ้มสมองเขาแข็งแรงดี ก็จะไม่ค่อยเกิดปรากฏการณ์ที่เป็น อี พี เอส นะครับ Extra Pyramidal Side Effect หรือว่าตัวแข็งเท่าไหร่ น่าสนใจไหมครับเคสนี้ ก็เป็นเคสที่สี่นะครับ มาดูเคสที่ห้า มีหลายท่านถามว่าเมื่อไหร่หนังสือเสร็จ ก็ วาดไปได้แค่หกรูปใช่ไหมครับ เมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ <laughs> ก็เหลืออีกห้าสิบรูป อ๋อ อันนี้ อ่ะ อันนี้พอดูออกไหมครับว่าเป็นรูปอะไร ผมวาดงูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวาดงูเห่าครับ เพราะว่า อาจจะมีสองรูปไอ้ที่งูเห่าพ่นพิษเข้าตามา ก็ก็อยากจะรู้นะครับว่างูเห่าตัวไหนที่พ่นพิษได้ แล้วก็งูเห่าตัวไหนที่พ่นพิษไม่ได้ รูปนี้ก็ได้มาด้วยนะครับ เป็นครูเสือที่สอนปฐมพยาบาล ให้ความรู้มาครับ จริงๆแล้วเนี่ยงูเห่าที่พ่นพิษนะครับ ในเมืองไทยเนี่ย เขาให้ดูลายของมันนะครับ จริงๆส่วนตัวจะเล่าให้ฟังว่าผมกลัวงูมาก ผมไม่ชอบงู ดังนั้นเนี่ยการที่ต้องวาดงูครับมันมันดูสยอง และอย่างหนึ่งก็เกรงใจผู้ดูด้วยครับ บางทีผู้ชมเขาอาจจะไม่ชอบงูครับ ถ้าผมวาดงูเป็นตัวอย่างเงี้ยมันดูน่ากลัว ก็เลยวาดแค่บางส่วนของงู จะเห็นว่างูตัวนี้ครับลักษณะเป็นตัว โอ เห็นไหมครับ งูเห่ามันจะมีดอกอ่ามีการแผ่แม่เบี้ยครับ แม่เบี้ย แล้วก็บางงูเห่าบางตัวก็จะมีบางสายพันธุ์ก็จะมีดอกจันมีสัญลักษณ์ ถ้าหากว่างูที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เป็นตัว โอ ที่ตรงแม่เบี้ยมันนะครับ ตัว โอ เนี่ยครูเสือก็บอกว่ามันเท่ากับเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ก็คือตัว โอ เนี่ยงูเห่าที่มีสัญลักษณ์เป็นตัว โอ จะพ่นพิษไม่ได้นะครับ ก็พ่นไม่ไกลครับ พ่นไม่ได้ ซึ่งงูตัวนี้ก็จะไม่พ่นพิษเข้าตานะครับ แต่ถ้าหากว่างูลักษณะเหมือนเป็นเป็นเหมือนดอกจันนะครับ เป็นแบบผมไม่ได้วาดนะ เดี๋ยวไว้ข้างหลังผมจะวาดให้ มันเป็นลักษณะเหมือนเคยดูหนังอินเดียไหมครับ ที่เขาแบบเป่าขลุ่ยแล้วมีงูออกมา มันจะมีสัญลักษณ์ดอกเหมือนดอกอะไร ดอกมะลิมั้ง ดอกรักหรือสักอย่างนะครับ อันนี้งูพวกนี้พ่นพิษได้นะครับ พ่นพิษมาเข้าตาเราได้ หรือว่างูบางอย่างเนี่ยที่เป็นงูเห่าที่ไม่มีลายเลยครับ ไม่ไม่มีดอกจันไม่มีวงกลมอะไรพวกนี้ อันนี้ก็พ่นพิษได้นะครับ ทีนี้ลงลึกอีกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็สรุปว่าผมต้องการจะวาดแค่รูปว่างูเห่าที่มีสัญลักษณ์ตัว โอ อย่างเงี้ยครับ มันจะไม่พ่นพิษเหมือนเท่ากับเลขศูนย์ แต่จริงมันก็พ่นได้นะครับ แต่ว่ามันพ่นไม่ไกล ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเหมือนแบบถุยพิษอ่ะ ก็คือไปได้ไม่เกินหนึ่งเมตรเงี้ย แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับ มันอาจจะเข้าตาได้ นี่นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมคิดว่าผมจะวาดรูปงูครับเพราะว่าอธิบายแล้ว คนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> ถ้าไม่เห็นรูปของของงูเห่าที่มันพ่นพิษได้ครับ อันนี้เอามาแค่บางส่วนของงูครับ อ๋อเราน่าจะต่อได้เคสที่ลูกตานะครับ อันนี้ครับ รูปนี้อาจารย์บีส่งมาให้ครับผมก็มาวาดเป็นรูปที่ งูเห่านี่แหละครับพ่นพิษเข้าลูกตา นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ล้างตานะครับอย่างที่ว่าเนี่ยงูเห่าที่พ่นพิษได้ก็มีนะก็เป็นเคสจริงนะครับเป็นแบบว่าชาวบ้านเนี่ยเอางูมาชาวบ้านโดนงูเห่ากัดแล้วก็เอางูใส่ถุงกระสอบมาครับทีนี้ก็เหมือนเดิมชาวบ้านก็จะเอางูมาที่โรงพยาบาลปรากฏว่าคุณพยาบาลเปิดถุงดูครับ ก็โชคดีที่งูเห่าไม่กัดนะครับมันอยู่ในถุงแต่ว่างูเห่ามันพ่นพิษเข้าใส่ตาก็คือเป็นงูเห่าไทยอ่ะที่ไม่มีลายอ่ะมันพ่นพิษเข้าใส่ตาเข้ามาที่ลูกตาเลยทำให้มีการอักเสบแต่ว่าโชคดีนะครับที่คุณพยาบาลไม่โดนกัดนะไม่งั้นก็คงแย่นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วถ้างูเห่าพ่นพิษเข้าตาเนี่ยต้องรักษายังไงนะครับก็เป็นเคสที่น่าสนใจอีกเคสหนึ่งที่อยู่ในหนังสือนะครับหลักการคือล้างให้มากที่สุดเลยครับล้างจนกว่าสมดุล พี เอช เนี่ยกรดด่างจะเป็นกลางล้างกันเยอะถามว่าเยอะแค่ไหนคือไม่ได้ล้างด้วยน้ำเกลือขวดหนึ่งเนี้ยล้างก็เป็นลิตรนะครับประมาณห้าหกขวดล้างเข้าไปจนกว่ามันจะเจือจางนะครับจริงๆแล้วมีคำถามว่าแล้วเวลาที่งูเห่าพ่นพิษเข้าตาเนี่ยพิษมันเข้าไปในกระแสเลือดหรือเปล่าจะทำให้เราหยุดหายใจได้ไหมจากที่มีรายงานที่ผมอ่านอ่านมาเนี่ยก็ยังไม่พบว่ามีลักษณะพิษที่เกิดจากงูเห่าพ่นพิษเข้าตานะครับแต่ก็ตามถ้าหากว่าเราเจอคนไข้ที่โดนงูเห่าพ่นพิษเข้าตาเนี่ยเราก็ควรจะต้องสังเกตเรื่องอาการทางระบบประสาทด้วยนะครับ นี่มา ไม่มีแมวตัวไหนยอมมาอยู่กับผม นี่ครับอุปกรณ์ที่นี่ก็เป็นถ่างตาชอบรูปนี้เพราะว่ามันสื่อว่าเวลาล้างนี่มันล้างเยอะมากครับล้างจนกระทั่งแบบต้องแหกตาใช้อุปกรณ์แหกตามาล้างอุปกรณ์นี้เราหาได้ในห้องฉุกเฉินนะครับหรือไม่ก็ทางคุณหมอที่เป็นจักษุแพทย์เขาก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้นะครับถ้าหาไม่ได้เนี่ยบางคนก็ประยุกต์ใช้คลิปหนีบกระดาษถ่างตาได้ ผมก็ไม่ได้วาดรูปคลิปหนีบกระดาษถ่างตานะแต่ว่าเราก็ต้องระวังการใช้นะระวังมันทิ่มตานะครับ มานี่มา มานี่มา ตัวนี้ชื่อว่าแต้มครับแต้ม แต้มโดนงูเห่าพ่นพิษเข้าตาไหม แต้มเป็นตัวเมียครับ แต้ม ผมชอบรูปนี้ครับเพราะว่ามันมันสื่อถึงอุปกรณ์ที่ใช้ล้างตาเวลาที่ดูแล้วแบบเออมันก็ต้องล้างเยอะๆนะแล้วก็จะเห็นว่าม่านตามันขุ่นไหมครับผมพยายามทำม่านตาให้มันขุ่นเพราะว่างูเห่าพ่นพิษมันทำให้กระจกตาอักเสบได้ พอเราล้างตาที่ห้องฉุกเฉินดีแล้วเนี่ยก็ให้พวกยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้แล้วก็ปรึกษาคุณหมอที่เป็นจักษุแพทย์ต่อไปนะครับมาดูรูปถัดมา แต้มอยู่ด้วยกันก่อน แต้มเขาเป็นคนขี้กลัวนะ ถ้าผมวางกรอบรูปแรงเขาจะหนีไหมเนี่ย เฉยๆนะแป๊บเดียวได้ปะ นี่โอ้โหอย่าข่วนนะ กลัวใช่ไหมกลัวเหรอ มาดูอีกรูปสิ นี่ นี่ขอวางรูปก่อนได้ป่ะได้ไหม อืมต้องเบาๆว่าแมวตกใจ <laughs> รูปนี้นะครับก็อาจารย์ดีก็ส่งมาเหมือนกันเป็นรูปของ three side dressing นะ dressing three side ก็คือสามด้าน dressing คือการทำแผลครับเคสนี้จะใช้ในกรณีที่เป็น open pneumothorax นะครับ open ก็คือเปิด pneumothorax ก็คือมีเยื่อหุ้มปอดรั่วครับเคสนี้ก็คือตรงนี้นะเห็นไหมครับมีรูเล็กๆที่ผมวาดเนี่ย คือคนไข้เขาโดนยิงนะครับเป็นปืนเขาเรียกปืนอะไรนะกันช็อตปืนลูกโดดใช่ไหมครับยิงที่หน้าอกแต่ว่าโชคดีมันโดนด้านขวานะถ้าโดนด้านซ้ายคงโดนหัวใจอาจจะตายไปแล้ว นี่ก็เป็นด้านขวาแล้วก็รูมันใหญ่อะครับคือยิงไปแล้วรูมันใหญ่ก็เลยทำให้ ปอดรั่วด้วยแล้วก็ผนังทรวงอกมันรั่วด้วยครับเราสังเกตคนไข้จะเห็นว่ามีลักษณะของลมเนี่ยที่ออกมาตรงรูเนี่ยเป็นฟองรูตรงนี้ครับมีลมปุดๆออกมาซึ่งลักษณะนี้ก็ไม่ปกตินะครับคนไข้ก็จะหายใจไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบการหายใจของคนเราเนี่ยในทรวงอกมันต้องเป็นระบบปิดนะครับมันต้องไม่มีอากาศที่เข้ามาจากข้างนอกเข้าไปข้างในแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการใช้ ถุงพลาสติกนะครับมาปิดเอาไว้แต่เขาจะปิดแค่สามด้านนะเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามโดยข้างบนเนี่ยเขาก็จะปล่อยเอาไว้ โอ้ไม่ไหวแล้วเนอะไปพักกันไปไป จะไปหรือเปล่า จะไปไหม ไปไหมไปไหมไปไหม อยากอยู่หรืออยากไปเนี่ย ฮะ โอ้ ทีนี้ก็จะปิดอยู่สามด้านนะครับก็จะเปิดอยู่ด้านหนึ่ง กลไกก็คือว่าเวลาที่คนไข้หายใจเข้าหายใจเข้าลึกๆเนี่ยก็ทำให้ถุงมันแบนปิดเข้าไปนะครับหายใจเข้าถุงแบนอากาศมันก็เลยออกมาเข้าไปในปอดไม่ได้นะครับพอคนไข้หายใจออกปุ๊บเนี่ยลมจากในทรวงอกมันก็จะออกมาที่รูนะครับแล้วก็ทะลักไปกับถุงออกไปข้างนอกนะครับก็คือไปอีกด้านหนึ่งเวลาที่หายใจเข้าถุงมันก็ปิดดังนั้นลมจากภายนอกก็เลยเข้ามาไม่ได้หลักการนี้เขาเรียกว่า three side dressing ครับ ทีนี้รูปนี้มันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับปกติแล้ว three side dressing เนี่ยถ้าเราติดอย่างเงี้ยครับติดในแนวด้านล่างเนี่ยต้องระวังเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราเผลอแล้วก็คนไข้อาจจะมีเลือดออกอยู่ครับก็ทำให้มีเลือดหรือ น้ำอะไรเนี่ยเลือดไปขังตรงนี้ก็ทำให้ระบบถุงมันปิดเปิดไม่ค่อยดีนะครับบางที three side dressing เราก็จะปิดด้านบนนะสามด้านนี้เราปล่อยด้านล่างก็มีเพราะว่าพวกน้ำอะไรจะได้เลือดมันจะได้ไหลลงมาข้างล่างครับหรือไม่ก็ปิดข้างในข้างหนึ่งแล้วก็ตามมันก็ปิดยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราปิดแบบนี้เราก็ต้องระวังนะอย่าให้เลือดมันขังเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีเลือดขังเนี่ยกลไกของวาล์วครับการเปิดปิดที่ไม่ให้ลมเข้าไปในทรวงอกมันก็จะสูญเสียไป รูปนี้นะครับส่วนตัวผมชอบรูปนี้นะครับผมชอบ background <laughs> ลองใช้ background สีเขียวก็สวยดีแต่รูปนี้วาดยากมากครับเพราะว่าวาดถุงนะครับพยายามวาดให้มันใสดูยังไงมันก็ไม่ค่อยใสนะนี่คือใสที่สุดแล้วครับ มาดูรูปอันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปสุดท้ายนะครับอ๋อ รูปนี้ผมก็ชอบนะครับผมว่าสวยดี เป็นรูปฟันใช่ไหมครับดูน่ากลัวไหมแต่จริงผมลงรายละเอียดของฟันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ ก็คือฟันหักอะครับ เคสนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการปฐมพยาบาลด้วยคำถามว่าฟันหักจะมีวิธีการดูแลยังไงนะครับคือมาห้องฉุกเฉินเราเจอบ่อยคนไข้รถชนบ้างโดนต่อยบ้างฟันหลุดมาคนไข้เอาฟันมาด้วยนะครับ สิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเอาชิ้นส่วนของฟันมาแล้วดูแลได้ดีนะครับก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในเบ้าเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะมีฟันได้เหมือนเดิมนะครับ หลักการก็คือว่าแล้วคำถามคือเราจะแช่ฟันในอะไรนะครับสมมติว่าโดนตบเนี่ยโดนต่อยฟันหลุดมาที่บ้าน คือหลักการก็คือแช่ในน้ำนมก็ได้นะครับ ใช้นมจืดนะครับไม่ต้องใช้นมหวานนมเปรี้ยวก็คือเอาฟันใส่เข้าไปในนมจืดเพราะว่าตัวฟันมีแคลเซียมใช่ไหมครับแล้วก็ในนมจืดเนี่ยก็มีแคลเซียมเหมือนกันมันจะทำให้แบบเนื้อเยื่อมันชุ่มชื้นแล้วก็มียังมีแคลเซียมอยู่ก็รักษาสภาพฟันได้นะครับแล้วก็รีบเอาฟันมาโรงพยาบาลมาให้คุณหมอทันตแพทย์เนี่ยเขาใส่ฟันเข้าไปนะครับยังคงใส่คืนกลับเข้าได้นะครับก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับอย่างที่สองถ้าหากว่าเราไม่มีไม่มีเอ่อไม่มีนมน้ำนมจืดที่บ้านที่บ้านเลยนะครับเราก็อาจจะแช่ในน้ำเกลือก็ได้นะครับน้ำเกลือล้างแผลเนี่ยก็แช่เข้าไปได้เหมือนกันอย่างที่สามนะครับถ้าไม่มีเลยก็ใช้น้ำลายก็ได้ครับเพราะว่าฟันคนเราก็อยู่ในน้ำลายอยู่แล้วใช่ไหมครับก็แช่ฟันในน้ำลายอาจจะบ้วนทิ้งก็ได้นะใส่ถุงแล้วก็บ้วนแล้วก็เอาฟันแช่ไว้หรือไม่ก็อมไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เราอมฟันก็ระวังนะครับบางทีเผลอกลืนเข้าไปก็เลย ต่อไม่ได้นะครับทีนี้ถามว่าสิ่งสำคัญเนี่ยอย่าทำให้ฟันมันแห้งนะครับเพราะว่าฟันเนี่ยตรงตรง เดี๋ยวผมว่าผมว่าน่าจะวาดรูปถัดไปนะตัวนี้เห็นโคนฟันไหมครับเขาเรียกว่ารากฟันใช่ไหมครับรากฟันจะมีเนื้อเยื่อที่คุมอยู่เนื้อเยื่อนี้เขาเรียกว่า perio periodontal tissue ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนื้อเยื่อตรงนี้เป็นเนื้อเยื่อที่จะทำให้ฟันตัวกระดูกเนี่ยฟันมันติดกับเหงือกได้ครับถ้าหากว่าเราไปขัดถูเนื้อเยื่อนี้ออกหรือว่าปล่อยให้มันแห้งหรือว่าใช้เอาฟันไปแช่ในแอลกอฮอล์นะครับเนื้อเยื่อตรงนี้ตายก็จะกลายเป็นแค่เป็นแค่กระดูกเปล่าๆที่ต่อไม่ได้นะครับเนื้อเยื่อตรงนี้สำคัญดังนั้นเนี่ยสรุปว่าเราควรจะแช่ฟันในในน้ำนมนะครับนมจืดใน น้ำลายก็ได้หรือว่าในน้ำเกลือก็ได้นะครับและสำคัญเนี่ยแผลตรงนี้ก็ไม่ได้ปล่อยให้มันไหลเลือดไหลนะครับก็หาผ้าก๊อซมากัดไว้นะครับ รูปนี้ก็สวยอยู่นะครับ สวยหรือเปล่าไม่รู้น่ากลัวหรือเปล่า กำลังจะวาดรูปถัดไปนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้วาดนะครับ มีรูปอะไรอีกมีไหมรูปแมวครับอืมนี่เป็นแมวตัวดำ ไม่มีความหมายอะไรครับ ผมว่าสุดท้ายผมจะคุยเรื่องหมาดีกว่าครับ จริงๆรูปนี้วาดเก็บไว้ในคอลเลกชันของ ซี พี อาร์ ครับ ผมวาดมาหลายรูปและเรื่องของ Basic Life Support ครับเคยไป ไปสอน ปั๊มหัวใจ Basic กับครูเสือครับก็ใช้รูปวาดเอาแล้วก็อยากได้รูปหมาหนึ่งตัวครับหมาบีเกิลเนี่ยก็เลยวาดเก็บไว้ ตอนแรกจะให้ให้อาจารย์ท่านหนึ่งแต่เก็บเสียดาย <laughs> ไม่อยากวาดใหม่ เรื่องของเรื่องคือว่าเนี่ยทราบไหมครับว่าทำไมคนเราเวลาที่ทำไมเวลาที่หัวใจหยุดเต้นเราต้องปั๊มหัวใจ นึกออกไหมครับมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีตั้งแต่สมัยโบราณนะครับมันเพิ่งมีการคิดค้นเนี่ยคิดค้นเนี่ยเมื่อไม่เกินจะสักร้อยปีได้มั้งครับอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป เรื่องราวก็เกิดมาจากหมาตัวนี้แหละครับตัวบีเกิลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่คนไข้หัวใจหยุดเต้นเนี่ยนึกถึงสมัยโบราณนะครับสมัยเอลวิสเพสลีย์สมัยมาริลีนมอนโรยุคนั้นนะครับรัชกาลที่หกที่ห้าประมาณนี้ครับเวลาที่คนไข้หัวใจหยุดเต้นเนี่ยมันมีหลายวิธีที่ทำบางคนก็เอาน้ำสาดบ้างสาดน้ำมนต์เขย่าอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งพิสูจน์ว่าเออการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันได้ผลนะครับ ในช่วงนั้นก็มีการทดลองใช่ไหมครับเวลาที่คนไข้หัวใจหยุดเต้นเขาก็ทำการช็อตไฟฟ้าสมัยนั้นมีเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องใหญ่มากลองจินตนาการถึงสมัยที่มีคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม อ่ะนึกออกไหมครับเครื่องใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่เต็มห้องนี้เลยครับทีนี้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจในยุคนั้นก็ใหญ่เหมือนกันครับใหญ่แบบเท่าตู้เย็นเลยครับไอ้ช็อตเนี่ย มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับผมว่าเขาอาจจะเป็นคุณหมอหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขาก็ทำการทดลองเรื่องเอาหมาบีเกิลเนี่ยช็อตไฟฟ้าเขาก็ฉีดยาให้หมาเนี่ยหัวใจเต้นพริ้วครับเป็น ventricular fibrillation หรือว่าหัวใจหยุดเต้นเนี่ย ก็ได้นะครับแล้วก็เขาก็ใช้ตัว paddle หรือว่าตัวช็อตไฟฟ้าเนี่ยช็อตหมาแล้วก็ติดตามว่ามันสามารถที่จะคืนชีพได้ไหม ก็ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับทีนี้มีอยู่วันนึงนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในน่าจะเป็นอเมริกานะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมค้นหาข้อมูลอีกทีนึงคือเนี่ยในตึกมันเป็นตึกสูงนะครับประมาณสัก เขาบอกว่าหกชั้นมั้งครับได้มั้งครับแล้วก็ปรากฏว่าผู้ที่ทำการทดลองเนี่ยคุณนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาอยู่ชั้นหกของตึกครับแล้วก็มีหมาบีเกิลอยู่เนี่ย กำลังโดนผ่าอยู่ปรากฏว่าเขาก็ฉีดยากระตุ้นหัวใจให้หมามันเกิดหัวใจเต้นพลิ้วมันจะหยุดเต้นนะครับทีนี้พอฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องทำการทดลองในการช็อตไฟฟ้าใช่ไหมปรากฏว่าอ้าวแย่แล้วครับเครื่องช็อตไฟฟ้าอยู่ชั้นหนึ่ง เออทำไงล่ะตอนนี้หมาหัวใจเต้นพลิ้วแล้วหมาหัวใจมันหยุดเต้นไปแล้วครับมันเต้นพลิ้วครับก็ต้องไปเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาใช่ไหมครับปรากฏมาอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยทำไงอะมันลงไปไม่ได้ในยุคนั้นนะครับลิฟต์มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะการที่ลิฟต์เนี่ยมันใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีจากชั้นหนึ่งมาถึงชั้นชั้นหกมันนานมากเขาก็เลยให้ผู้ช่วยเนี่ยลงไปเอาเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจซึ่งอยู่ไกลชั้นหนึ่งนะในยุคนั้นนะครับมันก็ต้องลงบันไดเราไปเอาวุ่นวายครับระหว่างนี้เขาก็ ไม่รู้ทำยังไงจะปล่อยให้หมาตายเขาคิดว่าเราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างครับจากนั้นเขาก็ทำการกดหน้าอก ให้กับหมาปั๊มหัวใจหมาโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับคือแบบไม่รู้จะทำอะไรก็กดดูครับกดกดปรากฏว่าเนี่ยกว่ากว่าเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจจะขึ้นมาข้างบนได้เนี่ยใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีปรากฏว่าหมายังรอดอยู่นะครับ ก็เขาก็กดหน้าอกไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจปรากฏว่าหมาก็ รอดชีวิตไหมก็รอดนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการพัฒนาต่อมาว่าเออคนเราเนี่ยควรจะต้องทำการกดหน้าอกให้เร็วที่สุดนะครับหลังจากที่หัวใจหยุดเต้นนี่ก็เป็นรูปที่ผมเก็บไว้เป็นในในคอลเลกชันนะครับคอลเลกชันของ Basic Life Support นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับมีแมวมาไหม แมวไม่มีแล้วครับแมวหนีหมดแล้วครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็สามารถติดตามรูปภาพต่างๆไปด้วยกันนะครับถามว่าเมื่อไหร่หนังสือเสร็จผมคิดว่าพยายามจะทำให้เสร็จภายใน มีนาคมปีหน้านี่นะครับมันจะมีทั้งหมดห้าสิบรูปนะครับตอนนี้วาดได้เก้ารูปแล้วนะครับก็เหลืออีกแค่อีกแค่สี่สิบเอ็ดรูปใช่ไหมครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับป่านนั้นก็คงจะเสร็จนะครับแล้วก็ อาจารย์บีให้เกียรติมาช่วยในการเขียนบทความให้นะครับเพราะว่าผมจะได้เอาเวลาไปวาดอย่างเดียวนะครับบทความที่ หนังสือก็จะอยู่ในบทความที่อยู่ในโพสต์ในเพจนะครับที่มันจะเป็น พารากราฟหนึ่งแล้วก็มีรูปอยู่ข้างล่างหนังสือก็จะมีลักษณะแบบนั้นนะครับไปจนกระทั่งถึงห้าสิบรูปนะครับพอครบห้าสิบรูปก็จะทำการตีพิมพ์นะครับแล้วก็ผู้สนใจก็สามารถเอาไปอ่านได้นะครับ แล้วก็อนาคตก็คงถ้ามีเคสเรื่อยๆก็จะทำไปให้ถึงร้อยรูปนะครับซึ่งก็คงจะเป็นปีหน้านะครับกว่าจะวาดได้ถึงหนึ่งร้อยรูปไม่ต้องกลัวนะครับหนังสือครับหนังสือผมเป็นหนังสือที่เขาเรียกว่า เปิดมากโอเพนนะครับสำหรับท่านใดที่ มีงบน้อยหรือว่าจำเป็นต้องใช้เงินก็ไม่ต้องซื้อนะครับไม่จำเป็นครับไม่ต้องซื้อครับเราสามารถที่จะมีความรู้ได้เหมือนกันก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็น ปรัชญาของเพจผมครับความรู้เนี่ยไม่จำเป็น ความรู้เราจะต้องไม่มีการกีดกันทางด้านฐานะฐานันดรอะไรนะครับไม่ว่าเราจะรวยจะจนยังไงเราก็ต้องได้รับความรู้เหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ยังคงเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยแบบหนังสือมันอาจจะ เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับก็สามารถอ่านในเพจได้นะครับทั้งห้าสิบรูปห้าสิบใบห้าสิบบทความจะถูกโพสต์ในเพจหมดนะครับสามารถที่จะอ่านได้ถ้าหากว่าต้องการที่จะ Copy ไปปริ้นอะไรก็ทำได้นะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าเอาไปขายนะครับ <laughs> ถ้าขายก็แบ่งผมบ้าง <laughs> อย่าเอาไปขายนะครับสามารถที่จะเอารูปภาพเหล่านี้ไปสอนหนังสือก็ได้ครับหรือว่าจะเอาบทความไปอ่านเล่นไปขีดไปปริ้นจดไปออกข้อสอบทำได้หมดอนุญาตครับไม่ต้องมาขอก็ได้ครับแต่ขอเดียวอย่าเอาไปขายนะครับ <laughs> ให้ผมขายคนเดียวก็พอ สำหรับท่านที่ ไม่มีงบประมาณก็อ่านที่ในเพจนี่แหละครับก็จะอ่านไปถึงห้าสิบหน้าได้ความรู้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการแบบสะสมไว้เป็นกำลังใจเป็น ช่วยเหลือศิลปินอะไรสักอย่างหนึ่งก็สามารถนะครับไม่ต้องกลัวนะครับความรู้เรามีแบ่งปันแล้วก็ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ห่วงความรู้อยู่แล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็รอติดตามภาพวาดอีกสี่สิบเอ็ดใบในครั้งหน้านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับผมหมอเจตนะครับผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับติดตามเพจห้องฉุกเฉินต้องรู้ต่อมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับขออนุญาตไป ปิดกล้องนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ